อาจารย์คะโยมเรียนถาม
มีอะไรสงสัย
มีสงสัย ตอนที่โยมโดนแตนต่อยอะค่ะ โยมไม่มีโทสะเลย โยมก็ในขณะที่ถ้าโดนมดกัดเนี่ยโอ้โหโทสะมาทันที โยมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรก็คิดดู อ๋อตอนที่โดนแตนต่อยอะค่ะ
อ๋อแต่เมื่อกี้ได้ยินว่ามด
ใช่ใช่มีมดด้วยคือโยมกำลังบอกว่า ตอนที่ โดนตัวแตนต่อยที่นิ้วอ่ะโยมไม่มีโทสะเลย แต่ในขณะที่ มดกัดเนี่ย โยมจะมีโทสะ เมื่อเร็วๆนี้เอง ทีนี้โยมก็มาคิดว่าทำไมล่ะ โดนแตนต่อยนี่มันหนักกว่าอีกนะทำไมคุณไม่มีโทสะ
แต่ทำไมไม่เกิดโทสะ
เพราะว่า
โดนมดกัดนิดหน่อยทำไมเกิดโทสะ
ณขณะที่โดนแตนต่อยเนี่ยโยมมีสติอยู่ มันก็เลยกั้นไอ้โทสะนี้ไว้ได้
ก็ได้ แต่โดนมดกัดทำไมเกิดโทสะ
ก็ตอนนั้นไม่มีสตินะคะ
ก็อาจอย่างนั้นก็ได้ แต่จริงๆแล้วที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ย
ยัง
สติปัฏฐานสี่แหละ ความเพียรสติสัมปชัญญะนะ ละอภิชฌาและโทมนัสจะได้ในโลก
อืม
อภิชฌาก็คือตัณหา โทมนัสก็โทสะ นั่นแหละก็มีตัวนี้เนี่ย ที่ไม่เกิด โทสะ ไม่โกรธอ่ะ
ไม่เลยไม่เลย
ก็ อาตาปีสัมปชาโนสติมาตัวนั้นแหละ ตัวละ อภิชฌาโทมนัส เนี่ยองคุณของสติปัฏฐาน3อย่างนั่นแหละ อาตาปีสัมปชาโนสติมานั่นแหละ มันก็ดีแล้วนี่นะที่มันไม่โกรธกับมันใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่โยมงงว่าทำไมเอ๊ะทำไมเธอไม่โกรธล่ะ
ก็เริ่มจากอาตาปีสัมปชาโนสติมาตัวนี้แหละ ก็ตัวนี้มันจะละ อภิชฌาโทมนัสได้ ใช่ไหม มันไม่โกรธก็ดีแล้ว ใช่ไหมแต่ถ้าโกรธแต่แล้วมันก็จะหาวิธีทำยังไงก็มันดี เผามันเลยดีไหม
ไม่ดี
แกตมาบอกว่าเนี่ย พวกต่อพวกแตนเนี่ยมันกลัวไฟ โยมเคยเห็นไหมไฟที่เขาจุ่มน้ำมันเป็นไฟชุดนั่นแหละเอาไปแหย่ก็ลังมันนะเดี๋ยว
ใช่ โอ้โห
เรียบร้อยมันนะปีกก็ร่วงมันอ่ะ
น่ากลัวมากเลยค่ะ
นั่นแหละมันกลัวไฟ เห็นไหมฮะ ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปก็เรียนรู้ต่อไปอีกนะตรงนี้มันยังปวดไหมไม่ปวดแล้วใช่ไหม
ไม่ละค่ะเหลือนิดหน่อย
ก็ไม่เป็นไร เพราะบางทีมันจะไป หงุดหงิดตอนที่มันปวด บางทีมันต้อง24 ชั่วโมง ถ้าคนแพ้นะ ก่อนท่านนัดโดนตั้งหลายตัวนะ 3-4 ตัว นะ จน ครบ24 ชั่วโมงแหละถึงจะหาย แต่ของโยมคงไม่ถึงขนาดนั้นแล้วเพราะโยมโดนนัดเดียว ของท่านนัดนั้น 3-4 ตัวนะ แล้วก็เลยบอกให้โยม จะเป็นโยมชิ้นมั่งบอกย้ายรังไปเถอะ นะ ย้ายรังไปแล้วเอามันทำใหม่อีก อยู่ตรงห้องขังนี่แหละทำใหม่ แล้วก็ กองบัญชาการใหญ่ของมันอยู่ที่ดวงไฟ ดวงใหญ่ ก็เอาดวงไฟออก แล้วก็เปลี่ยนใหม่ นั่นแหละเยอะมาก ตอนนี้ไม่มีแล้วล่ะ ก็เลยไปทำทางต้นโพแทน หาที่หาบ้านใหม่ ก็ไม่เป็นไรหรอกที่มันไม่เกิดโทสะก็ดีแล้ว จะได้เจริญกุศลต่อได้ แต่ถ้าเกิดโทสะแล้วมันทำอะไรไม่ได้หรอก ใช่ไหมจะไปเผาก็ไม่ได้คนมีศีลก็ไม่ทำกันหรอก ไม่ทำแน่นอน ใช่ไหม แม้เป็นพระก็ไม่ได้จะไปสั่งให้เขาทำก็ไม่ได้ ให้เขาเผาก็ไม่ได้ เป็นการเบียดเบียนทำร้ายเขา ทำเองก็ตามใช้ให้คนอื่นก็ตาม มันมี วัฏกะจิตตัง เนี่ยองค์คุณองค์ของปาณาติบาต จิตคิดจะฆ่าดังนั้นไม่ได้ กรรมบทก็เรียกกรรมบทนะองค์ของปาณาติบาตมีห้า สัตว์มีชีวิต รู้ว่าสัตว์มีชีวิต จิตคิดจะฆ่า พยายามฆ่าสัตว์นั้นตายด้วยความพยายาม ศีลข้อที่หนึ่งก็ขาด ถ้าไม่ครบก็ด่างพร้อยไป เนี่ยมันมีองค์ก็เรียกองค์กรรมบท วัฏกจิตตังทำการเดี๋ยวนี้จิตคิดจะฆ่า คนปฏิบัติไม่มีคิดจะฆ่าหรอกต้องมีเมตตากรุณากับมันสิถึงจะถูกใช่ไหม แม้จะถูกมันต่อยบ้างก็ไม่เป็นไร ก็มันเป็นวิบากของเราอ่ะ บางทีมันก็ไม่ได้คิดอะไรก็เรามันคล้ายๆมัน ป้องกันตัวก็มันนะมันจะมีทหารป้องกันอยู่ นะพวกผึ้งพวกต่อพวกแตนเนี่ยมันจะมีทหาร คอยตรวจสอบใครจะมา ทำร้ายมันมันก็จะไปป้องกันไว้ก่อน มันทำหน้าที่ของมันนะ บางทีเราเข้าไปใกล้ๆมันไปมีการเคลื่อนไหวอะไรมันก็ป้องกันไว้ก่อน คล้ายๆว่าเขตนี้ข้าห้ามเข้ามาใกล้นะ เข้ามาฉันต่อยก่อนนะเนี่ยทำนองนั้นแหละ แล้วก็ไม่เป็นไรหรอกเป็นบทเรียนนะ ทีหลังเราก็ระวังอย่าไปแถวนั้นแล้วกันเนี่ย แต่มาเข้าไปใกล้ๆกับมันมันก็ไม่เห็นมันเข้ามาหาแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรมันไม่ได้คิดจะทำอะไรกับมัน มันมีคล้ายๆมันมี คล้ายๆเป็นคู่เวรกันนะ มันเป็นคู่เวรกันมาก่อนคล้ายๆก็เราเรียกว่าเราชอบเบียดเบียนพวกนี้ก่อน แล้วมันก็เลยคิดจะเบียดเบียนเรา นะถ้าพูดถึงตรงนั้นนะ ก็อาตมาก็ไปยืนดูมันอยู่ตรงไหนก็ไม่เห็นมันบินมาหาเลย แต่ว่าไม่มีคู่เวรกัน แต่ของโยม ไม่ทันเห็นมันก็เดินโฉบไปโฉบมาฝาดไปฝาดมามันก็คงจะ ป้องกันไว้ก่อนเท่านั้นเองแหละ แต่ดีที่ไม่โกรธมันไม่ไปเผามันก็ใช้ได้แล้ว นะแผ่เมตตากรุณาให้มันอย่าให้เป็นสุขเป็นสุข อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย นะพรหมวิหารนะ ก็ต้องมาใช้อย่างนี้แหละ จะใช้บทเมตตาหรือใช้กรุณาก็ได้นะ แล้วมีอะไรจะเล่าให้ฟังอยู่ไหม เรื่องอาหารยังอร่อยอยู่ใช่ไหม
อร่อยอยู่ค่ะ
อ้าวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมารอดูโยมอ้อบางยังซ้ำเหมือนเดิมหรือเปล่า คราวก่อนนี้มาซ้ำอีกแล้ว มาซ้ำอีกแล้วแล้วหงุดหงิดกับเขาอีกหรือเปล่า หรือทานได้เป็นปกติ
ทานได้ค่ะ ก็ บางทีก็ พอจะเปิดปิ่นโตก็คิดนะ ว่าต้องมีอันนี้แน่เลยอันนี้ <laughs> ก็เจออย่างนั้นจริงๆ
อ๋อเจ้าประจำแล้วกัน
แต่ ค่ะแต่ก็รับได้ก็ ทานก็อร่อยดีแต่ว่า เขาให้มาเยอะนะคะทานจะไม่ค่อยหมด
ก็บอกเขาที่บอกเยอะเกินไปแล้ว
บอกเคยบอกแล้วค่ะว่าเอาแบบปานกลาง แต่ว่าเขาก็ให้มาเยอะแต่ มีบางมื้อที่ให้มาพอดี
อา
อย่างเมื่อเช้าเนี่ย
ตมาเคยถามเขาว่าทำไมให้ไปเยอะเขาบอกว่าก็เอาตัวเขาเองเป็นประมาณ เพราะแม่ครัวจะกินเยอะอย่างนี้นะมั้ง ใช่ไหม เขาก็เลยคิดว่าคู่ปฏิบัติก็คงจะเยอะอย่างนั้นแหละเอาตัวเองเป็นประมาณ ก็เอาเท่าที่พอเป็นไปได้บอกแล้วยังเอามาอีกทำไงดี เททิ้งก็ได้
ก็ที่เหลือ
หรือส่งคืน
ก็ทิ้งไป
ส่งคืนไปก็ได้เขาจะได้รู้ว่าโอ้มันเหลือมันเยอะ เผื่อก็จะได้เอาไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวบ้าง แล้วแต่โยมกันแล้วกัน แล้วตกลงก็ยังทานอาหารอร่อยอยู่เนาะ
อร่อยค่ะ
อ้าวใช้ได้อยู่
ที่
เหลือ
มัน
เหลือเพียงแต่เหลือเยอะเท่านั้นแหละ
ค่ะแต่มันก็ทานไม่หมดค่ะ
ไม่เป็นไร แล้วอย่างอื่นมีไหมตื่นนอน ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน
มีค่ะ
มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้ไหมเข้าห้องน้ำ
รู้ค่ะ รู้ว่าไปห้องน้ำแล้วต้อง จะซักผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ หยิบข้าวของที่เราจะต้องทำน่ะ มีความรู้สึกตัวว่าเราต้อง นำอันนี้เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เราทำให้เราไม่ลืมนะคะ ว่า
ก็ทำยังไงก็ได้ที่มันไม่ลืม
ค่ะ
เตรียมพร้อม มีอะไรบ้าง รวบรวมไป ส่วนมากไม่ใช่เข้าห้องน้ำแล้วเอาไอ้นู่นก็ลืมไอ้นี่ก็ลืมเนี่ยเปิดเข้ามาหาใหม่ ก็เตรียมไปให้พร้อมใช้อะไรบ้างเห็นไหม
ค่ะ
จริงๆก็เหลือ กันลืมก็เอาไว้ห้องน้ำเลยแหละสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกอะไรก็ใส่ไว้ พอเข้าไปก็จะได้ใช้เลยไม่ต้องออกมาอีก นอกจากเสื้อผ้าที่จะเปลี่ยนเอาก็เตรียมไปเข้าไป ก็เคยอย่างที่เคยทำนั่นแหละใช่ไหม แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะลืมหรอกนะ เพราะมันลืมเป็นปกติอยู่แล้ว ตอนนั้นไม่ต้องกลัว แล้วทำไงถึงจะไม่ลืมอ่ะ ก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ อันนี้ก็แล้วแต่โยมใช้ประจำอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วทำไงถึงจะไม่ลืมอ่ะ ก็เตรียมไว้ได้อย่างนั้นนะ
แต่ว่ามีความรู้สึกว่า เรา มีหูแว่วอะไรอย่างนี้ด้วย มันอย่างเมื่อคืนเนี่ยเหมือนกับว่า พอนอนไปแล้วเราก็คิดว่าตัวเองไม่หลับนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราคงหลับไปหรือเปล่าไม่รู้ได้ยินเสียงคนมาเรียก ชัดด้วยเรียกพี่อ้ออย่างเงี้ยค่ะ ทีแรกก็นึกว่าเอ๊ะ
แล้วไม่ใครไปเรียก
โยม แต่มันมืดแล้วนะมืดกลางคืนแล้วที่เรานอนแล้วแต่เรานอนหัวค่ำนะคะ ก็เอ๊ะโยม นงนุชหรือเปล่า
ก็อยู่แค่สองคนนี้แต่นั้นแหละ
ก็เลย พอสะดุ้งขึ้นมาตัวรู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะหรือว่าเราหูแว่วมันเป็นไม่ได้ไปไม่ได้ที่จะมีใครมาเรียก
เอาต้องลองถามโยมนงนุชไปเรียกหรือเปล่า
<laughs> คงไม่ใช่นะ แล้วก็ไม่เคยไม่ได้เรียกพี่กันค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่แล้ว อันนี้ต้องพิจารณาตัวเองแล้ว
ก็เลยคิดว่าอ๋อเราคงหูแว่วแน่ๆแล้วก็เรา
อาจจะแววไปเอง
คงมันคงไม่มีอะไรทำให้ความกลัวเราหายไปอ่ะ คือไม่มีความกลัวอะไรเราก็นอนต่อได้
ไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ ประมาณก่อนมืดนะท่าน อ้อมเขาก็มาปิดประตูไต่กุญแจอยู่
ค่ะ
นะ
แล้วก็มีบางวันคืนก่อนเมื่อคืนเนี่ยจะได้ยินที่เสียงฝนมันตกพรำๆอ่ะจะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินสวบสวบสวบเป็นเวลาที่เรานอนแล้วเหมือนกัน
อันนั้นอาจจะหูแว่ว ไม่มีใครมาเดินหรอก
ก็แต่พอสักพักมันก็หายไปอ่ะนะ ก็เลยคิดว่าไม่มีอะไรไม่
เขาเรียกว่าหู
เหมือนช่วงใหม่ๆที่เรานอนแล้วเราต้องเปิดไฟรอบบ้านน่ะ
นั่นแหละ
แต่ตอนนี้ดับหมดเลยเพราะเห็นโยมนงนุชก็ ไฟมืดแต่หัวค่ำอ่ะ
แล้วไฟติดเรียบร้อยดีแล้วนะ
ก็เลยค่ะ
ไปติดเพิ่มไว้อีก
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะงั้นเราก็ปิดได้มีเพื่อนอยู่เรือนใกล้เคียงกัน
ก็ได้ มันเปิดไฟไว้ก็ได้เผื่อมีใครมาจะได้รู้จะได้เห็น แต่อย่างกรณีของโยมอ้อนี่น่าจะไม่ใช่แบบนั้นหรอกน่าจะเป็นแบบหูแว่วไปเอง เอาไม่มีปัญหาหรอกเรื่องคน เรื่องผีๆอะไรไม่มีปัญหาหรอก <laughs> ก็ว่าอย่างนี้นะรู้สึกว่าในเคยอ่านในพระสูตรผู้หญิงอะแม้จะอยู่กันเป็น10 คนก็ตามถ้าไม่มีผู้ชายอยู่ มันก็จะเป็นอันตราย อาจจะมีพวกโจร พวกนักเลง มาเบียดเบียนได้ แต่ถ้ามีผู้ชายที่มีกำลังแข็งแรงสักคนสองคนเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก อย่างมีท่านอ่อนสักคนเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกอันนี้แข็งแรง นะแล้วก็มีกุญแจมีอุปกรณ์อะไรต่างๆนะก็ช่วยป้องกันได้ ได้หรือเปล่า ปรึกษาท่านดู
ได้ครับได้ครับน่าจะได้ครับ
ต้องช่วยกันนะพอไหนๆก็มาอยู่ด้วยกันละ ต้องช่วยโยมหน่อยเดี๋ยวเผื่อโยมจะให้พระช่วย แต่พระจะช่วยยังไงเดี๋ยวต้องปรึกษากันดูก่อน
หาย พอเดี๋ยวนี้ถ้าเกิด ได้ยินเสียงอะไรก็จะคิดว่าไม่ใช่ผีหรอกอะไรเงี้ย ก็คิดอยู่
มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก แต่ที่น่ากลัวคือจิตใจเราแหละที่นึกปรุงแต่งกลัวไปเอง สร้างภาพขึ้นมาเอง แล้วก็ทำให้กลัว นะ อาตมาจะเล่าเรื่องกิ่งให้ฟังเมื่อสมัยก่อนเรียนอภิธรรม แล้วก็หยุดเรียนรู้สึกจะเรียนปีหนึ่ง เสร็จแล้วพระก็ชวนมารู้สึกจะมาจังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละ แล้วก็ไปวัดแห่งหนึ่งวัดนั้น เจ้าวาดก็มรณภาพมารู้ทีหลังนะ แล้วก็พระก็อยู่องค์เดียวมั้งแล้วก็ให้อาตมาไปพักอยู่กุฏิเจ้าวาดที่มรณภาพไปแหละ เสร็จแล้วก็พอรุ่งขึ้นเช้าเขาก็มาเล่าให้ฟังเนี่ยเจ้าวาดเนี่ยมรณภาพอยู่กุฏิหลังที่อาตมาไปพักนั่นแหละ รู้สึกกลัวแต่ตอนที่ทีแรกไม่รู้อะไม่กลัวหรอกนะฮะแต่ว่ากลัวตัวนั้นนะมันเป็นปัจจัยก็เรียกเป็นปัจจัยให้เกิดสติปัฏฐานนะ ทำให้เกิดความรู้สึกตัวได้ เรียกว่าอกุศลเป็นปัจจัยให้เกิดกุศล เนี่ย กลัวก็เป็นโทสะเป็นอกุศลใช่ไหม แต่พอเจริญสติปัฏฐานก็เป็นกุศลตัวนี้ เจริญสติปัฏฐานได้สบายๆนอนหลับสบาย กลัวก็รู้ว่ากลัวเนี่ย แต่กลัวทำให้เจริญสติปัฏฐานได้โยมลองเอาไปใช้บ้างก็ได้ ไม่สงวนลิขสิทธิ์หรอก สำคัญกลัวแล้วเจริญสติปัฏฐานไม่ได้ และอีกอย่างสติปัฏฐานก็ยังไม่เคยเกิดความเพียรสติสัมปชัญญะก็ยังไม่เกิดไม่รู้จะช่วยยังไง ใช่ไหมฮะ
พระอาจารย์เคยบอกว่า ถ้ามีโทสะเนี่ยจะทำให้การปฏิบัติไม่สะดวก
ใช่แต่ว่าอาตมาสะดวกกับการปฏิบัติ ก็ กลัวมันเป็นโทสะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่กลัวตรงนั้นแบบว่าเขาเล่าให้ฟังเนี่ยเจ้าวาดมันอยู่นั้นมรณภาพ ศพก็ตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ นะมันเป็นกุฏิหลังใหญ่ อาตมาได้ยินอย่างก็รู้สึกกลัว แต่ก็ไปอยู่นั่นแหละพอไปนอนมาแล้วคืนหนึ่งคืนที่สองก็ไปนอนอีกก็แหละ แต่ว่ากลัวก็กลัวไป แต่กลัวนะเป็นเหตุให้เจริญสติปัฏฐานได้ อ้าวไม่โยมไม่เคยเป็นเดี๋ยวลองดูก็ได้
ไม่เป็นนะคะเพราะว่าถ้าโยมเกิดโทสะนี่ปฏิบัติอะไรไม่ได้
ไม่ได้ก็ยังไม่ได้ความรู้สึกตัวไง ความเพียรสติสัมปชัญญะตรงนั้นน่ะ มันก็เลยไม่ได้ แต่พอมีความรู้สึกตัวแล้วไม่กลัวหรอก แล้วก็สติปัฏฐานนั้นมันละอภิชฌาและโทมนัสจะได้ในโลกจะกลัวทำไมอ่ะ เนี่ยมันละได้ตรงนี้แหละ ทีนี้มันไม่มีอ่ะสิ สติปัฏฐานไม่มีอ่ะมันก็กลัวดิ แล้วจะไปเจริญสติปัฏฐานยังไงอ่ะ มันก็ไม่ได้หรอก แต่อาตมาเจริญได้เพราะว่ามันเข้าใจอยู่นะกลัวก็โทสะสติปัฏฐานก็เป็นกุศล มันไม่ได้เกิดร่วมกันหรอกแต่ว่ามันเป็นปัจจัย ให้มาเจริญสติปัฏฐาน ทำให้เราไม่ประมาทนะเพราะถ้าประมาทเดี๋ยวก็ ตายเหมือนกับท่านอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเป็นรายต่อไป เพราะนั้นเราต้องเจริญสติปัฏฐานก่อนตายไงนะก่อนนั้นก็เลยไม่กลัว ไม่เรื่องน่ากลัวหรอกกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายทำยังไงถึงจะเจริญสติปัฏฐานทำที่พึ่งก่อนตาย เนี่ย ก็มาเจริญสติปัฏฐานนี่แหละสติปัฏฐานนี่แหละ มันเป็นที่พึ่งนะ มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง นะที่พระเจ้าสอนกับภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งนะ อะไรอ่ะมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง ก็คือเจริญสติปัฏฐานนั่นแหละมีความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะ ก็เอาไปใช้ได้เนี่ยนะ คล้ายๆกับ มารไม่มีบารมีไม่แก่กล้า อะไรเป็นมารล่ะ ที่กลัวนี่เป็นมารอะไร กิเลสมารหรือเปล่า ก็โทสะเป็นกิเลสใช่ไหม นั่นแหละ กิเลสมาร แล้วก็มัจจุมาร กิเลสมารก็เป็นปัจจัยให้เกิดสติปัฏฐานได้ เห็นไหมมารไม่มีบารมีไม่แก่ก็เจริญสติปัฏฐานได้ เอาก็เอาไปใช้ได้เนี่ยไม่ได้สงวนก็ติดต้อง หรือท่านอ้อมมีอะไรไหม มีอะไรอีกไหมมีอะไรจะนำเสนออีกไหม
ยังไม่มีครับ
ไม่มีก็เลิกประชุม ก็ขออนุโมทนาสาธุ ให้เจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนา ปฏิบัติธรรมได้สะดวกเป็นไปเพื่อความพ้นจากทุกข์ทั้งปวง อย่าได้ผุดได้เกิดเลย
สา
สาธุสาธุสาธุ
ธุสาธุสาธุ